สวัสดีครับ วันนี้มีรถกระบะมือสองมานำเสนอนะครับ เป็น อิซุสุ ดีแมก นะครับ สี่ประตู เดี๋ยวมาชมสีรอบนอกก่อนนะครับ สีรอบนอกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ริ้วรอยมีบ้างนะครับ นะครับ จะมีตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ที่เหลือรอบคันก็ ริ้วรอยมีนิดๆหน่อยๆครับ แต่รถได้เดิมบางนะครับ คันนี้เป็น อิซุสุ ปี สองพันสาม นะครับ เป็นเครื่อง สามพัน กระจกไฟฟ้า เอส แอล เอ็กซ์ ครับ รถหน้าหลังเดิมนะครับ สีรอบคันยังสวยเดิมอยู่ครับ มีเก็บมาบ้างบางชิ้นนะครับ นะครับ แก้มจะมีตรงนี้นิดหน่อยนะครับ กระจกหน้าไม่มีแตกร้าวนะครับ ภาษีมกราหกเจ็ดนะครับ สีหลังคาสวยครับ ล้อแม็กอย่างดีครับ รอๆเลย ล้นๆ ตรงนี้ก็วัยรุ่นชอบครับ มาดูภายในครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ ระบบไฟเรือนไมล์ขึ้นครบทุกอย่างนะครับ วิทยุมีครบครับ แอร์เย็นเจี๊ยบครับ ไมล์แท้สามแสนครับ จบไฟฟ้าครับ กระบะหลังนะครับ มีแม็กไลเนอร์ครับ รถได้เดิมครับ นะครับ เบาะเบอร์สวยไม่มีขาดนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องกันครับ ครับ เครื่องแห้งๆครับ ครับ น้ำนิ่งๆครับ ไอไม่มีแน่นอนครับ ครับ รถคานเดิมสวยครับเพจเดิมสวยครับ อีซูซุดีแม็กปีศูนย์สามนะครับ คันนี้เปิดขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการขับส่งนะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทาง มาดูรถก็ตัวเมืองนครปฐมครับ วัดม่วงตารศนะครับ สนใจติดต่อครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด เก้า ครับ สวัสดีครับ